สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชอด่านช้างกรุ๊ปนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียว โดยไม่ใช่สู้ตาย แพ็คคู่ค่ะ หน้าตาเขาอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ความคล้ายกันคือขึ้นต้นด้วยเลข หก นะคะ เจอกันด้านนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ หกหกสี่ศูนย์ นะคะ ที่เรารู้จักกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแปดคูณสอง สิบสองคูณสิบสอง สิบหกคูณสิบหก หรือ ยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่ เอ๊ะ เลขอะไร อันนี้คือระบบเกียร์นะคะ เราไปดูระบบเกียร์ก่อน เดี๋ยวเราจะมาเข้าชมด้านหน้าทีหลังนะคะ คันนี้นะคะ โดยส่วนใหญ่ที่บอกเริ่มต้นจากแปดคูณสองหรือเกียร์กลางนะคะ แต่นี่เป็น สิบสองคูณสิบสอง นะคะ เนื่องจาก ในหลาย ๆ คลิปที่เราบอกกันนะคะ เขาจะมีกองไฮดรอลิกเพียงลูกเดียวเท่านั้นนะคะ และอีก สอง เกียร์จะเป็น สิบหกคูณสิบหก และ ยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่ นั่นคือระบบไฟฟ้านะคะ แน่นอน หกหกสี่ศูนย์ ที่เรารู้จักกันอย่างคันนี้นะคะ จะเป็นคันหน้า Carraro ห้าน็อต อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นคันหน้า New Holland นะคะ ที่เราเจอกันนะคะ ในระบบเกียร์ก็อย่างที่บอกมี สี่ เกียร์นะคะ แต่คันนี้คือ Carraro ห้าน็อตนะคะ ส่วนเครื่อง นี่ปึ้ง ปั๊มเฮดนะคะ ไอ ดี เหลี่ยมแบบนี้นะคะ และเครื่อง Power Star ที่เป็นลอนๆ แน่นอนว่ามี สี่ นะคะ ก็คือเป็น สี่ สูบนั่นเองนะคะ เป็น Power Star แบบนี้นะคะ เขาอยู่เขาอยู่ที่ เก้าสิบ แรงม้านะคะ เดี๋ยวขอลองใส่ก่อนทำไม่ได้ยังไง เดี๋ยวว่ากันอีกทีเนาะ ปึ้งสวยมากนี่ค่ะ ค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะ สิบสองคูณสิบสองค่ะด้วยคันหน้านะคะ ขอบยางนะคะ เขาไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่นะคะ แต่ชั่วโมงคันนี้บอกเลยว่ามาน้อยมากอะดูจากคันนี้แล้ว คันข้างๆที่เลขหกเหมือนกัน หกหกหนึ่งศูนย์ เอส นะคะ แต่คาราโลแบบนี้ที่เราจะเห็นใน หกหกหนึ่งศูนย์ นะคะ เรียกว่าคาราโลหนึ่งศูนย์ นะคะ ต่างจาก หกหกสี่ศูนย์ คันนี้ที่เป็น ห้า น็อต ให้เราดูกัน นี่คือ ห้า น็อตนะคะ นี่คือ แปด น็อตนะคะ แต่ทั้งคู่เขาคือคาราโลเหมือนกันเลย ไปดูที่ตัวระบบเครื่องนะคะ หนึ่งศูนย์ เอส ปั๊มเฮดเหมือนกัน ไอ ดี ไม่ใช่ ไอ ดี โตนะคะ เป็น ไอ ดี เหมือน หกหกสี่ศูนย์ เลย เครื่องร้อนๆเหมือนกันเลยนะคะ คือ Power Star เช่นเดียวกันคือ เก้าสิบ แรงม้า แต่อย่าง หกหกหนึ่งศูนย์ เอส นะคะ เราจะเจอกันในเกียร์ แปดคูณสอง ค่ะ นี่เลย อ่า เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างหน้าที่จะบอกเลยค่ะ เครื่องตัวเดียวกันเลยนะคะ ถ้า หกหกสี่ศูนย์ เกียร์เหมือนคันนี้ เขาจะเหมือนกันเลยค่ะ แค่ว่าโฉมไม่เหมือนกัน แต่ทางนี้ทั้งนั้นนะ ตอนนี้นะคะ หกหกสี่ศูนย์ ที่เป็น manual ส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์ สิบสองคูณสิบสอง นะคะ เป็นเกียร์เกียร์ตัว Synchro Shuttle ตัวนี้นะคะเอ้ยไม่ใช่ Synchro Shuttle สิ เกียร์อะไรเดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวเราเม้นบอกไว้นะคะ เป็นเกียร์ สิบสองคูณสิบสอง นะคะ ส่วนนี่จะเป็น Force Change นะคะ เป็นแปดคูณสอง นะคะ โดยส่วนใหญ่ หกหกหนึ่งศูนย์ เอส เราจะเจอเป็นเกียร์กลางนั่นเองนะคะ ต้องเรียกว่าตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นเกียร์กลางก็จะแนะนำตัว หนึ่งศูนย์ เอส แต่ถ้าชอบเกียร์ด้านข้างหรือทรง หกหกสี่ศูนย์ นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ สิบสองคูณสิบสอง ความหมายคือ เครื่องนะคะ ตัวเดียวกันปีผลิต ประมาณใกล้เคียงกันทั้งคู่นะคะ และทั้งคู่เป็นเก่านอกนะคะ ตามสภาพที่ไม่เคยใช้งานในไทยนะคะ และทั้งคู่เราไปดูระบบเกียร์ต่อเลยไปดูท่อนท้าย เขาจะเป็นซีลใหญ่กันทั้งคู่แล้วนะคะ แต่คันนี้ยังเป็นตัวโรเตอร์นะคะ เป็น หนึ่งศูนย์ นะ ซึ่งในตระกูล หนึ่งศูนย์ เอส ก็จะมีท้ายใหญ่แบบ หกหกสี่ศูนย์ เช่นเดียวกัน แต่ หกสี่ศูนย์ คันนี้นะคะ แป๊บนึง หกหกสี่ศูนย์ นะคะ ท้ายนี้เขาเป็น สิบสองคูณสิบสอง นะคะ ตามสภาพเก่านอกจะมีการเก็บรั่วซึมให้นะคะ เช็คระบบให้ทั้งหมดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปนิดนึงก่อนที่จะดู หนึ่งศูนย์ เอส ชั่วโมง ที่เรามาเทียบเคียงกันนะคะ นี่คือสีเดิมยางเดิม นิดนิดนึง พันพันเดี๋ยวนะคะพันสามประมาณพันสามแปดสิบเท่านั้นนะคะ ชั่วโมงนะคะ นี่คือเดิมๆ สีอาจจะไม่หล่อยางอาจจะแตกรายงานแต่เป็น สิบสองจุดสี่ ยี่สิบสี่ ยางหลังเป็นยางบางแค่เปลี่ยนยางเพิ่มใบมีด หุ้มคันเกียร์นิดหน่อยหล่อขึ้นมาแล้วค่ะอ๋อเก็บสีหลังคานิดรับรองเลยค่ะว่าดูเหมือนใหม่เลยด้วย หกหกสี่ศูนย์ นะคะ นี่คือเกียร์ สิบสอง ตัดภาพไปที่ หนึ่งศูนย์ เอส ดูได้เลยค่ะ ทรงจะเป็นท้ายท้ายใหญ่พอๆกันแต่นี้เป็นท้ายเกียร์กลางนะคะ เขาก็จะ เป็นซีลสะโพกใหญ่และจะไม่เหมือนกับ หกหกหนึ่งศูนย์ ธรรมดานะคะ ที่เป็นปั๊มเพชรไอโตเรียกว่ามันจะเป็น สี่สิบ แล้วค่ะ อย่างที่ให้ให้มาเทียบเคียงกันตอนนี้อย่างที่เห็นก็คือ หนึ่งศูนย์ กับ หกสี่ศูนย์ โฉมเขาจะไม่เหมือนกันแต่ระบบเขาจะคล้ายๆกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคานหน้าแค่ต่างกันคือ หนึ่งศูนย์ กับ สี่สิบ แต่เป็นคาราโลเหมือนกัน เครื่องตัวเดียวกัน เกียร์ในตอนนี้นะคะ ถ้า หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ เอส จะเป็นเกียร์กลาง ถ้า หกสี่ศูนย์ จะเป็นเกียร์ สิบสอง หนึ่งศูนย์ จะได้ทรงเปียว หกสี่ศูนย์ จะได้ความบึกบึนนะคะ แต่ทั้งคู่เป็นความแข็งแรงเหมือนกันที่เป็นคาราโลเหมือนกัน ที่เป็นเครื่องรุ่นใหม่ เก้าสิบ แรงม้าเหมือนกัน ต่างกันที่ระบบเกียร์และต่างต่างกันที่ความเท่ที่ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวมาฟังเสียงแล้วมาลองระบบกันดีกว่าว่า หนึ่งพันสามร้อย ประมาณ แปดสิบ ชั่วโมงกับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะคะ เขาหล่อกันขนาดไหน ตามกันเลยค่ะ อ่ะ เริ่มด้วย หกสี่ศูนย์ ก่อนเลยนะคะ คันหน้าคาราโลห้าเนาะ สิบสองคูณสิบสอง แน่นอนว่าเกียร์คือ Synchro Shuttle นั่นแหละค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ ไม่ใช่ Synchromate Synchromate จะเป็นแปดคูณสี่นะคะ อันนี้คือ สิบสองคูณสิบสอง หกหกหนึ่งศูนย์ เอส นะคะ นี่ เสียงคือเร้าใจมาก เดี๋ยวรอสักครู่ให้พี่เขาติดตั้งเครื่องกันก่อน อ่ะ ลองระบบไฟนิดนึง ไฟติดไหม อันนี้คือเป็นตามสภาพก่อนนะคะ แน่นอนว่าเราลองระบบไฟ ถ้าไม่ติดอย่างอ่ะยังไม่ติดทั้งข้างข้างนี้ เวลากดเราก็จะมีการเช็คระบบให้นะคะ ทั้งคู่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสองเฮาก็เดี๋ยวจะมีการทดลองให้เราเรียกว่าเช็คระบบให้ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนิดนึง ดูสว่างสายตาแตกมากเรียกอ่าอ่ะลอง โอ้นี่เขาลองไฮดรอลิกกันก่อน เวลาลองไฮดรอลิกเวลาเช็คนะคะเขาก็จะลองทั้งหมด ไม่ใช่ลองทั้งหมดหมายถึงว่าเอาหางจริงนะคะ มาทดลองกันเลยนะคะ อี ที โอ ก็ต้องลองเช่นเดียวกันนะคะนี่กำลังลองสับสักครู่ เรียกว่าถ้ายังไม่คล่องนะคะ ก่อนออกก็จะต้องมีการเก็บงานให้ทั้งหมด เรียกว่าไปใช้งานกันได้เลยนะคะ อันนี้ พี ดี โอ ยังมีติดขัดนิดนึง อ่าเดี๋ยวเราข้ามไปแต่ก่อนออกนะคะ ยังไงเขาต้อง test ทั้งหมดนั่นเองนะคะ เรียกว่าไปถึงสมมุติเราบอกว่าเอาแต่เฉพาะตัวรถก็คือใช้งานได้เลยนะคะ เดี๋ยวลองดูกันที่หนึ่งศูนย์ เอส นิดนึง ลองเขาไม่ลองลองระบบข้างหลังให้ก่อน อ่ะตัวโยจะต่างกันนะคะ นี่ พี ดี โอ นะคะ สับสับสุกๆอ่า แล้วก็ไฮดรอลิกก็จะมีการ test เหมือนกันทั้งหมดนะคะ ว่ายกได้อะไรได้ ยกได้อะไรได้คือเอาหางจริงมาลองนะคะ เรียกว่าเช็คทั้งหมดนะ เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวให้ลองสับลองสับกันก่อน ตัวระบบสับมันจะอยู่คนละฝั่งกันนะคะ ขึ้นลงใส่ไหลเลิศอลังการเชียร์อ่าเดี๋ยวอีกนิดนึงปั๊บนะคะ เออถ้าจะไม่ได้ยินเราเปิดไฟให้หน่อยเปิดไฟ เปิดไฟไฟ ไฟก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ไฟก็คือคันนี้ยังไม่ติดนะคะ ก็จะต้องมีการเก็บระบบเช่นเดียวกันนะคะ แต่ตอนนี้คือ test ให้ดูระบบตัวเครื่องก่อนนะคะ อ่ะเดี๋ยวหนึ่งศูนย์ เอส ก่อน จึงอะไรจึง มันดีอ่ะ อย่าน้อยนะ โอ้ บ้าบอดีมากทั้งคู่เลยนะคะแบบพันกว่าชั่วโมงนิดเดียวลองถอยหลังแล้วลองขับกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะคะ ชอด่านช้างกรุ๊ปนะคะ Full Change หรือเกียร์ Synchro Shuttle นะคะว่าเราชอบแบบไหนแต่เครื่องตัวเดียวกันเลยค่ะ แค่ว่าต่างกันที่รุ่นนะคะ แล้วต่างกันที่ทรงนะคะ เพราะฉะนั้นความเขาเรียกว่าความหน้าตารถก็เลยจะต่างกันนะคะ แต่คือทั้งคู่แบบเฮ้ยจะบอกว่าหกสี่ศูนย์ไม่เปรี้ยวก็ไม่จริงเนาะจากดูได้ เลิศ ในคำว่าลองรถนะคะก่อนเช็ครถก็คือเช็คทุกจุดแน่นอนว่าระบบเกียร์ก็ต้องมีการทดลองเช่นเดียวกันนะคะ โอ้ยเก้าสิบแรงม้าทั้งคู่เปรี้ยวมากเลย คือต้องลองระบบเกียร์ทั้งหมดนะคะแปดคูณสองหรือสิบสองคูณสิบสองเขาจะมีการลองระบบเกียร์ทั้งหมดนะคะ เพื่อให้ชัวร์ว่าไปใช้งานกันได้เลย อย่าง พี ดี โอ เราให้เห็นกันจ้าๆเลยนะคะว่าเดี๋ยวก่อนออกนะคะ เขาจะมีการไล่เช็คไล่ระบบทั้งหมดก็คือไปใช้งานได้เหมือน หกหกหนึ่งศูนย์ เอส นะคะ ทั้งคู่ทั้งใจคือแบบอยากให้มันลองมากคือหล่อมาก เสียงเครื่องดีมากก็หึมมาก สีเดิมๆเก้าสิบแรงม้า
Wow.
หกหกสี่ศูนย์และหกหกหนึ่งศูนย์ เอส ค่ะตัวจริงที่นี่ทีเดียว
Wow.
เสียงจริงอ่ะ ชอบคันไหนมาเจอกันได้นะคะ ย้ำกันนิดนึงนะคะทักเข้าไปในเพจได้นะคะ ขายรถไถขีชอด่านช้างกรุ๊ปนะคะ Facebook Fanpage นะคะ ส่วนขายอะไหล่ก็จะเป็นขายรถไถเออขอโทษค่ะ จะเป็นชอด่านช้างอะไหล่รถไถฟอร์ดและเครื่องอัดฟางนะคะ คือที่ย้ำสองอันนี้ไปเผื่อเราจะต้องการรูปนะคะ แล้วก็สอบถามเพิ่มเติมด้านอะไหล่นะคะอะไหล่หมายถึงว่าไม่ใช่เฉพาะ หกหกสี่ศูนย์ อย่างที่เราเห็นหรือ หกหกหนึ่งศูนย์ เอส อย่างที่เห็นนะคะ อันอื่นก็ติดต่อกันไปได้นะคะ ต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นเครื่อง Power Star เหมือนกันพอเครื่อง Power Star เหมือนกันคือเครื่องตัวเครื่องอะไหล่คือเหมือนกันเป๊ะเลย เกียร์ถ้าเขาเกิดเป็น Synchro Shuttle เหมือนกันก็คือตัวเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ แต่ประเด็นว่าเขาเป็นเกียร์กลางนะคะ ส่วนแล้วก็ส่วนจะเป็นด้านไฟไฮดรอลิกก็คือจะคล้ายๆกันนะคะ แต่ด้วยสะโพกก็จะต่างกันเพราะว่าเขาเป็นอันอย่าง หกหกสี่ศูนย์ จะเป็นเกียร์ สิบสอง ในขณะที่ หกหกหนึ่งศูนย์ เอส จะเป็น แปดคูณสอง นั่นเองค่ะ นี่เลย เจอกันได้นะคะ ภาพเดี่ยวเจอกันใน Facebook แต่ภาพใจมาเจอกันได้ที่ชอด่านช้างนวกิจจำกัดนะคะเราเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์เท่านั้นแหละค่ะ เป็นไงบ้างคะ ชอบแบบไหนกันเอ่ย ส่วนใหญ่จะชอบเป็นทรง หกหกสี่ศูนย์ กันหรือว่า หกหกหนึ่งศูนย์ เอส กันคะ ทางนี้ทางนั้นนะคะ สองคันนี้จะมีความต่างตรงระบบเกียร์กันแน่ๆแน่ๆเลย แต่ทางนี้ทางนั้นคือนี่คือตัวเดียวกันเลยนะคะ คันหน้าจะเรียกว่าเป็นพี่น้องกันเลยก็ได้ค่ะ ว่ามันจะต่างกันนิดหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าเป็น ห้า น็อต แต่คันนี้เป็น แปด น็อตที่เราเห็นใน หนึ่งศูนย์ นะคะ เครื่องตัวเดียวกันแต่เกียร์ที่ไม่เหมือนกัน ยกเว้น หนึ่งศูนย์ เอส เนี่ยเราจะเห็นแต่เกียร์กลาง เราจะไม่เห็นเกียร์ สิบสอง นะคะ ส่วนท้ายก็เรียกว่าเป็นท้ายใหญ่ เป็นท้ายฟอร์ดทั้งคู่แล้วค่ะ แต่ต่างกันที่ว่าอันนี้จะเป็นของเกียร์กลาง ส่วนคันนี้จะเป็นเกียร์ สิบสองคูณสิบสอง ถูกใจคันไหนมาเจอกันได้นะคะ แล้วเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะคะแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์เท่านั้นละค่ะ เงาเงาเบื่อเบื่อเจอกันใน TikTok แล้วก็ ไอ จี ได้นะคะ อ๋อ ความพิเศษที่ต่างกันนิดนึง หกหกสี่ศูนย์ จะได้น้ำหนักที่เป็นเหมือนเวทก็คือถังน้ำมันจะอยู่ด้านหน้านะคะ แปดสิบถึงเก้าสิบ ลิตรนะคะ ตัดภาพไปที่ หกหกหนึ่งศูนย์ เอส ถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่ต่างกันนะคะ ความเปรียวของรถ เนื่องจากว่าถังน้ำมันอยู่ด้านหน้าด้วยนะคะ ตัว หกหกสี่ศูนย์ จะมีความหนักกว่านิดหน่อยนะคะ หกหกหนึ่งศูนย์ เอส จะเบากว่า แล้วก็ยางนะคะ สิบสองจุดสี่ ยี่สิบสี่ เหมือนกันทั้งคู่นะคะ หลังบางเหมือนกัน เพิ่มเติมเหมือนกันทั้งคู่แค่ตีแรกยาง ใบมีดหาง สีเดิมค่อนข้างหล่อ เก็บสีบางคันนิดหน่อย หล่อเฟี้ยว พร้อมไปรับใช้ยังไง รับใช้ทุกท่านแล้วอยู่อยู่แล้วนะคะ ยังไงวันนี้ก็ฝากด้วยนะคะ ยังไงก็ถ้ายังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปจากชอด่านช้างกรุ๊ปนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวเงาเงาเบื่อเบื่อเจอกันใน TikTok และก็ ไอ จี ถ้าสอบถามเพิ่มเติมกิ้งมาได้เลยค่ะ ศูนย์หกสาม นะคะ เก้าสองหก สี่หนึ่งห้าหก นะคะ อ๋อ ลืมบอกไปว่าทั้งคู่นะคะ ด้วยความว่าเครื่องเหมือนกันนะคะ มีความคล้ายกันมาก ฉะนั้นอะไหล่ก็คือจะหาง่ายเหมือนกันนะคะ ส่วนถ้าจะสอบถามอะไหล่เพิ่มเติมก็จะเป็นชอด่านช้างอะไหล่รถไถฟอร์ดและเครื่องอัดฟางนะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์เก้าสอง หกหกสี่ สี่เก้าหกสี่ รูปเพิ่มเติมระหว่าง สอง คันนี้เข้าไปที่ขายรถไถขีดชอด่านช้างกรุ๊ปนะคะ Facebook Fanpage แต่อยากให้มาลองตัวจริงเจอกันนะคะ ชอด่านช้างนวกิจจำกัดนะคะ อยู่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี เปิดจันทร์ถึงเสาร์ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น ยังไงมาเจอกันนะคะ วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ